สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เหนกมาแล้ว วันนี้แม่เหนกจะมาสอนเพื่อนๆทำหลู้สุโขทัย วันนั้นเนาะที่เราสอนทำลาบสุโขทัยไปแล้วนะคะเนาะ นี่ เห็นไหมอันนี้คือลาบสุโขทัยเนาะ ส่วนผสมที่จะทำหลู้นะคะ มีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างก็คือ นี่ก็คือเลือดนะคะ มีเลือดด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ วิธีทำเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะมาพูดเป็นภาษาสุโขทัยเลยเนาะ มาค่ะ มาจ้า ตอนนี้แม่เหนกจะเก็บใบตะไคร้เนาะ นี่ แม่เหนกปลูกไว้มีอยู่นิดเดียวเนาะ ต้นนิดเดียวเนาะนี่ มีอยู่กอหนึ่งเนาะ อันนี้แม่เหนกจะเก็บใบมันเนาะ เอาไปคั้น กับเลือดนะ ทำหลู้นะคะ มาจ้า เดี๋ยวแม่เหนกเก็บใบตะไคร้ก่อนเนาะ นี่ เราปลูกแค่นี้เราก็เอาไปใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนาะ แม่เหนก ถ่ายมือเดียวนะเนี่ย มาจ้า เรามาดูวิธีการทำจ้า เดี๋ยวเราจะคั้นเลือดกันนะทุกคนนะ นี่ เอาเลือดใส่กะละมังเลย อันนี้เป็นเลือดหมูนะ แล้วเราก็เอาตะไคร้เนาะ นี่ตะไคร้ที่เราไปตัดมานะ เพื่อนๆต้องคั้นนะ เอาตะไคร้มาคั้นนะ เอาใบมันมาคั้นกับเลือดนะ มันจะได้ลดกลิ่นคาวนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นสูตรของยายน้อยเลยนะ ในการทำหลู้สุโขทัยนะ เราก็คั้นคั้นไป คั้นในทั่ว บางคนก็อาจจะใส่เกลือนิดนึงก็ได้เนาะ แต่ของแม่เหนกไม่ได้ใส่นะ เราคั้นไปสักพักนึงเนาะ นี่แม่เหนกคั้นเสร็จแล้วเนาะ เวลาเพื่อนๆคั้นเสร็จแล้วเนาะ เพื่อนๆก็เอามากรองนะ เพื่อที่จะเอาใบตะไคร้ออกเนาะ นี่ กรองเอาใบตะไคร้ออก มาจ้า เดี๋ยวเราเอาไปพัดกันเลย เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะ แล้วเราก็เอาลาบสุโขทัยใส่ลงไปเลย นี่ หอมมากเลยเพื่อนๆ หลู้จะทำง่ายนะ ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ ใส่เลือดหมูที่เราคั้นเรียบร้อยแล้วลงไป บางคนเขาอาจจะกินดิบนะทุกคนนะ กินไม่เหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ แต่บ้านยายน้อยอ่ะ บ้านยายน้อยศรีสำโรงเขาจะกินสุก บางคนเขาก็เทเลือดเลย ไม่ต้องเอามาผัดนะ แต่แม่เหนกอะเอาไปผัดให้มันสุกก่อน หลู้สุโขทัยสูตรของยายน้อยนะ ไม่ต้องผัดแห้งเกินไปนะเพื่อนๆนะ เอาพอน้ำคลุกคลิกเนาะ ถ้าสมมติแห้งไปนะ หลู้มันก็จะเป็นสีดำไม่น่ากินเนาะ แม่เหนกผัดแค่นี้พอแล้วนะ เสร็จแล้ว หลู้สุโขทัย นี่แม่เหนกก็จะโรยไส้ทอดลงไปเนาะ เสร็จแล้วจ้า หลู้สุโขทัยสูตรยายน้อยศรีสำโรง น่ากินไหมทุกคน นี่ สูตรยายน้อยสุโขทัยจ้า